ใจที่มันเข้มแข็งย่อมทำให้แรงพลังกล้าแกร่ง แรงพลังสร้างเสริมเติมต่อจิตใจดำเนินก้าวไป จะไม่มีวันไหนหัวใจอ่อนแอแม้กลืนน้ำตา ด้วยกีฬาจะพาชีวิตข้ามขีดขวากน้ำและอันตราย ฝึกใจให้แกร่งให้แรงกำลังอยู่ตัว พวกเราไม่กลัวไม่เกรงเพศภัยและอันตราย Sport Ranger Sport Ranger รวมแรงใจและกายไม่เคยหวั่นไหวภัยอันตราย Sport Ranger Sport Ranger เรารวมตัวสู้ตาย Sport Ranger Sport Ranger
ตอนชนะใครชนะใจตัวเองก่อน
มารีนจ้า
พี่ยูค่ะ ทุกคนทิ้งมารีนไปหมด ทุกคนทิ้งมารีนไว้ มารีนกลัวนะพี่ยู
พี่อยู่อยู่นี่ไงจ้า อยู่กับมารีนนะ
โอ้ยตายแล้วออดอ้อนฉาระกันดีนักนะหมันไส้หมันไส้ ทุเรศ เป็นไง นี่นะ เฮ้ย เป็นไงเป็นไงเป็นไง
มารีนหนีไป
เฮ้ย
อุ้ยตายแล้วมาช่วยเหรอเนี่ยหน่อยแน่
นี่แน่ ไปช่วยมารีก่อน
มันเลยมันเลยเข้ามาเลย เข้ามาเข้ามา
เข้าแน่ไม่ต้องท้า
มาสิยามาเลยจ้าโอ้ยอุ้ยตายแล้วโอ้
รอเดี๋ยวนี่แน่จัดให้ นี่ เป็นไง
ยอุ้ยยุ่งจริงๆเลยฉันใส่ไฟดีกว่า
เฮ้ยอ้าว หายไปไหนอะ ว่าจริงๆเลย เดี๋ยวเป็นบ้าเลย ไม่แน่จริงนี่ แน่จริงก็อย่าหนีสิ
น่ากลัวจังเลยนะคะ
ไม่เป็นไรแล้วจ้ะมารีนไม่ต้องกลัวนะ
ค่ะ
มารีน อยู่คนเดียวได้แน่นะ
ได้ค่ะ
อย่าลืมนะว่าพี่ยูน่ะอยู่นี่ทั้งคน
มารีเนี่ยมีเรื่องที่ต้องทำให้เรียบร้อยด้วยตัวเองอยู่แล้วล่ะค่ะ
งั้นถ้ามีอะไรก็โทรหาพี่ยูนะ
ได้เลยค่ะ บ๊ายบาย
แปลกจังนะอัพ ตอนเจอกันนะยังดูเสียใจมากอยู่เลย แต่พอออกจากสระว่ายน้ำอ่ะก็ดูเหมือนกับว่า ไม่เคยเศร้ามาก่อนเลยอ่ะ
มันอาจจะเป็นเพราะว่า ความทรงจำสำคัญของมารีนน่ะ อยู่กับสระว่ายน้ำหรือมั้ง
อืมก็คงจะเป็นอย่างนั้นนะนะ ไปกันเถอะอัพเดี๋ยวฉันน่ะเลี้ยงข้าวเย็นนายเอง
ข้าวเย็นเหรอปะ <laughs>
อ่า อากาศบนดาวดวงเนี่ย มันหวานชื่นชวนสูดดมซะจริงๆ อีกไม่นาน อีกไม่นาน <laughs> พี่น้องของข้า ก็จะได้ครอบครองดาวดวงนี้ด้วยกันแล้ว ดีมากดีมากเมล็ดพันธุ์แห่งเหรียญราชันของข้า จงงอกงามขึ้น อย่างนั้น อย่างนั้น <laughs>
จริงเหรอเนี่ยที่มารีนน่ะไม่ใช่ลูกสาวแท้ๆน่ะ
อืม คุณน้าของฉันน่ะรับเธอมาดูแลตั้งแต่เล็กๆนะจ๊ะ มารีน่ะชอบว่ายน้ำมากเลยนะเวลาเฉลี่ยของมารีน่ะอยู่ในอันดับที่สี่ของทีมเลยนะ
อืม อือหือ ท่าทางจะเก่งจริงๆแฮะ
แต่ก็น่าเสียดายอะ ที่คนว่ายน้ำเร็วๆในทีมนะเกิดอุบัติเหตุเข้าโรงพยาบาลกันไปหมดเลยอะ ไอ้ได้เวลาแล้ว ฉันน่ะกับมารีนว่าจะไปช้อปปิ้งด้วยกันล่ะ
<laughs> ยังไงก็ฝากสวัสดีมารีนด้วยนะจ๊ะ
ไปแล้วนะ
จ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สายๆได้ไหม
มันน่าคิดอยู่นะ
อะไรเหรออัพ
ก็เรื่องที่เพื่อนๆของมารีน ในทีมว่ายน้ำอ่ะ ทยอยเข้าโรงพยาบาลกันหมดนะสิ
แล้วมันน่าคิดตรงไหนอะ
ก็ตรงที่สามคนที่เข้าโรงพยาบาลกับมารีนน่ะ เป็น top four ทั้งนั้นเลยนะ
งั้นก็แสดงว่า เจ้าพวก monster เนี่ย จงใจเล่นงานแต่คนที่ว่ายน้ำได้เร็วสินะ
อืม
อืม มันทำให้คิดมากเลยเครียดแต่ไม่จน
อืม
ที่ไม่จนเพราะไม่ดื่มถ้าขืนดื่มจนแน่ๆ
เดี๋ยวเราไปร้านเสื้อผ้า แล้วก็ไปร้านรองเท้า
อือฮึ
เสร็จแล้วเราก็ไปกินข้าวกันนะที่ร้านร้านพิซซ่าดีไหมจ๊ะมารีน
ก็แล้วแต่พี่ยูเถอะค่ะ
มารีนจำรูปนี้ได้ไหมจ๊ะ ที่เราไปเข้าแคมป์เก็บตัวก่อนที่เราจะแข่งว่ายน้ำเมื่อสองปีก่อนนะ
จำได้สิคะ พี่ยูยังแอบพามารินไปตกปลาหลังที่พักอยู่เลย
ใช่แล้ว ตอนนั้นน่ะสุดยอดไปเลยเนอะ
สนุกมากเลยนะคะ ตอนนั้นน่ะ แต่ว่าตอนนี้
เป็นอะไรไปเหรอจ๊ะมารีน
ฮัลโหล สวัสดี แหม
ระวังนะ
ท่าทางนี่ซาบซึ้งซะเหลือเกินนะจ๊ะ หน่อยนะมันไส้นะมันไส้เหลือเกิน เข้ามา
นี่มารีนไปหาที่หลบก่อนนะจ๊ะ
มานี่มานี่มานี่
เดี๋ยวพี่อยู่จัดการเอง
โอ๊ะ
ไม่ต้องตกใจกับสิ่งที่เห็นนะจ๊ะ
อุ๊ยตายแล้ว น่าตกใจมากเลยจ้ะที่เห็นฉันเนี่
บาด
ย
ชาดับ
อุ๊ย
เชส
โอ้โห อ้าวแปลงร่างซะแล้วฮะ
แน่จริงก็เข้ามาเลย
เออแน่จริงก็เข้ามาสิ อย่าท้าอย่าท้า
คราวนี้ฉันไม่หนีแกแน่
<laughs> เข้ามาเข้ามาเข้ามา
มันเลย
ชอบแบบนี้แหละชอบชอบชอบโอ้
มาสินี่ นี่ ชอบใช่ไหม
ยโอ้ย
เรียกอาวุธ Double Cut Fin
เฮ้ยมันไส้มีอาวุธเหรอ นี่โอ้ยโอ้ยฉันไม่ยอมหรอก เจอตาไฟฉันมั่งนี่แน่เป็นไง
มาดมาเรีย
เฮ้ยจะมาจะมาอะไรไม่สนใจแล้วเอ้ยเออเอ้ยเฮ้ย นี่นี่แน่เออตายแน่ ย่าเฮ้ย นี่
มารีน
เฮ้ย
มารีน
เฮ้ย เป็นไง
เฮ้ยอย่าทำอะไรมารีนนะ
เฮ้ยนี่แน่เฮ้ย หยุดนะ อุ๊ยตายแล้วมาไฟโตใจไปดีกว่า
อะไรนะ พบ monster อยู่ที่จุดนั้นใช่ไหมจ้ายู
ใช่แล้ว monster ที่เจอที่สระว่ายน้ำน่ะมาซุ่มโจมตีฉันกับมารีน แต่ไม่ต้องห่วงนะตอนนี้มันหนีไปแล้วล่ะ
แล้วทั้งสองคนเป็นอะไรมากไหมจ๊ะ
ปลอดภัยดีจ้ะ แต่ดูท่าทาง monster ก็มีปัญหาเหมือนกันนะ ยังไงอะลองดูจากบันทึกการต่อสู้ที่ส่งไปให้นะ
อ๋อ โอเคจ้า
เออ แล้วหมดเลยนะจ๊ะมารีน ท่าทางมารีไม่ค่อยดีเลยนะ เดี๋ยวพี่ว่าเราไปนั่งพักตรงนั้นกันดีกว่า มารีนจะได้หายเหนื่อยเดี๋ยวพี่ไปซื้อน้ำมาให้
ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้
อืมฉันว่า ตรงนี้มากกว่า
เออพวกนายหาอะไรกันอยู่อ่ะ
ก็หาอะไรที่จะอธิบายพฤติกรรมไอ้เจ้า monster ตัวนี้ได้นะสิ จะได้หาวิธีจัดการกับมัน
พวกนายคิดมากไปหรือเปล่า ทุกทีพวกเราก็ช่วยกันลุยอยู่แล้วนี่
นั่นน่ะสินะ เอสกับอัพน่ะดูท่าทางจะจริงจังมากเกินไปหน่อยนะ
อย่าจริงจังเดี๋ยวซีเรียสเครียดขึ้นมาเดี๋ยวต้องดื่มอีกถ้าดื่มเดี๋ยวจนนะ
เอาเลย อืมอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
กินเยอะๆเลยนะ
ค่ะพี่ยูลองชิม
ลองนี่สิ อร่อยไหมรสอะไรอ่ะ
รสกาแฟค่ะ
อืมกาแฟก็กินเป็นเหรอ
กินไม่เป็นหรอกค่ะ
มารินกลัวอ้วนมะ
ไม่กลัวค่ะ
เนาะไม่กลัวก็กินเยอะๆเลยนะกินด้วยกัน
เออคือว่า
มีอะไรจ้ามารีน
มารีนมีเรื่องอยากจะขอร้องพี่ยูนะคะ
เรื่องอะไรเหรอจ้าว่ามาเลย
คืออยากจะขอท้าดวลพี่ยูว่ายน้ำ
ฮะ ท้าดวลเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
เออ เออ ตกลงจ้ะ งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปดวลกันนะ
ดีค่ะ ดีละเข้าทางมาไฟเลยอย่างนี้มาไฟชอบ
ฉันว่าตรงจุดนี้นะ
ฉันว่ามันน่าจะตรงนี้มากกว่านะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องตรงนี้ต่างหากล่ะ
อ้าวพวกนายเป็นอะไรกันไปเนี่ย ก็ฉันบอกแล้วไงว่าพวกนายน่ะคิดมากเกินไป
เอา ถ้าอย่างนั้นนิวมีไอเดียอะไรดีหรือเปล่าล่ะ
ก็ไหนบอกว่า monster น่ะตั้งใจจะทำร้ายคนว่ายน้ำเก่งไงล่ะ
เฮ้ยเออใช่นายพูดถูกจริงๆด้วย ถ้าดูจากลำดับการบาดเจ็บเทียบกับสถิติเนี่ยนะ คนที่เข้าโรงพยาบาลก่อน ทำสถิติเวลาได้เป็นอันดับสามถัดมาก็เป็นอันดับสองและคนล่าสุดที่เข้าโรงพยาบาลไปทำเวลาได้เป็นอันดับหนึ่ง
ก็เหลือแค่มารีนคนเดียวสินะที่ว่ายน้ำได้เร็วพอ
ไม่ใช่หรอก ยังมีอีกคนหนึ่งที่เป็นอันดับหนึ่งของจริง เหนือกว่าอันดับหนึ่งคนปัจจุบันอยู่สามวินาที
หรือว่า
ยูใช่แล้ว เป้าหมายของ monster คือยูไม่ใช่มารีน
จริงดิ
พี่ยูรู้ไหมคะว่า จริงๆแล้วมารินชอบพี่ยูมาก
แล้วไงจ๊ะ
ก็เหมือนกับเพื่อนๆทุกคนในทีมนั่นแหละค่ะมารินชอบทุกคนเลย
พี่ยูก็ชอบมารีนกับทุกๆคนเหมือนกันนะ โดยเฉพาะตอนที่ทุกคนเล่นสโตรกเวลาแข่งว่ายน้ำกันนะ ทุกคนน่ะสมกับเป็นนักกีฬาจริงๆ
แต่มีอยู่เรื่องหนึ่งที่มารินยอมไม่ได้จริงๆนะคะ
หืม เรื่องอะไรจ๊ะ
ก็เรื่องที่ทุกคนน่ะว่ายน้ำได้เร็วกว่ามารีนนะสิคะ
แต่ มารีนก็พัฒนาได้เร็วมากนะจ๊ะ
ถ้ามารินอยากจะเป็นที่หนึ่งมารินต้องได้เป็นที่หนึ่งค่ะ
ที่หนึ่งต้องมีสองคนยะ
มารีน รีบหนีไปเร็ว
คนที่ต้องหนีคือพี่ยูต่างหากล่ะคะ
ใช่ <laughs> เป็นยังไง
เอ็น วี เอส มาเพื่อจัดการพี่ยูค่ะ
ถูกต้อง
นี่มัน หมายความว่ายังไงกันนะ
ไม่น่าถาม
ถ้าพี่ยูว่ายน้ำไม่ได้แล้วมารินจะได้เป็นที่หนึ่งตลอดกาลไงคะ
ใช่แล้ว
ถูกมารีน คนเก่งๆบนโลกนี้ยังมีอีกเยอะไปนะ
รู้ดีนี่ มะไฟไงเก่งที่สุด
เอ็น วี เอสมานี่สิ
อุ้ย ชื่อเต็มนะ เอ็น วี เอส นามแฝงนะมะไฟนะยะ
จริงๆแล้วเพื่อนๆที่เข้าโรงพยาบาล เป็นฝีมือของ เอ็น วี เอส
ถูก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 ต้อง เอ๊ะ เอ้ยสวยค่อยแน่ เป็นยังไง ชอบ
หรือที่ถูกต้องก็คือ ต้องบอกว่าเป็นฝีมือของมารีนเอง
ร่วมด้วยช่วยกันสร้างสรรค์แต่ความชั่ว ใครดูต่อไปนะยะ เราได้รวมร่างเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วเห็นไหม ใครจะเป็นที่หนึ่งในโลก เป็นยังไง ตกใจเหรอจ๊ะทำอะไรไม่ถูกเลยเหรอจ๊ะฮะ เดี๋ยวเธอตายแน่
เปิด Shut up ชิง เอามาดีของฉันคืนมานะเจ้า monster
โอ้ยคงให้ได้ง่ายนักหรอก
อย่าเพิ่งลืมพวกเราสิยูพวกเราแปลงร่าง
สปอร์ต Change แข็งย่อมทำให้แรงพลังกล้าแกร่ง
แรงพลังสร้างเสริมเติมต่อจิตใจดำเนินก้าวไป
พลังหมัดแห่งความมุ่งมั่น Boxing Red
พลังสร้างสรรค์แห่งปัญญา Soccer Yellow
พลังแห่งความฉับไว Tennis Green
พลังแห่งธาราพริ้วไหว Swimming Blue
พลังแกร่งแห่งความอ่อนโยนยิมนาสติก Pink
น้อยมากันเยอะจริงๆเลยนะแยกร่าง เป็นไงตายแน่แน่จริงก็เข้ามาสิ ตายแน่ชักใส่
พวกเราไปจัดการมันเลย
ตกลง
เฮ้ย
เยอะ
ฮะเข้ามา โอ๊ยอุ๊ยตายแล้วเออนี่แน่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 
นี่
จักรจี้ไหมจ๊ะนี่แน่
นี่จักรจี้เหรอ
ต้องเจอกับฉันนี่
นี่แน่ถีบซะเลย
นี่แน่
เฮีย ยายเขียวเข้ามาเลยมาโอ้ย
เฮ้ย
นี่แน่ โอ้สีชมพูสีชมพูอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ย นี่นี่ น่าเซ็งเหรอเฮ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย ตายแน่เฮ้ย เอาบลูเข้ามา
เฮ้ยมารีนกลับมาเป็นมารีนคนเดิมเถอะนะ
อุ้ยไม่เป็นฉันจะเป็นตัวของตัวเองโอ้ย โอ้ยเล่นทีเผลอโอ้ย
อืมเข้ามาเลยเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
ใครใครใครแพ้โอ้ย
อืมเรียกอาวุธ สปอร์ต ทันเดอร์ฟิต
โอ้โหโอ้ย
นี่เฮ้ยเฮ้ย ฮะรีบจนได้ น่าเจ็บใจจริงๆนี่
เฮ้ย อ๋ออ๋อ นี่ นี่นะเป็นไง นี่นะอีกที
โอ้ย
เป็นไงเป็นไง
ใส่มาไฟไปก่อนนะ
มันหายไปไหนแล้วเนี่ย เจ็บใจจริงๆเลย
ฮะ เฮ้ยเรียกอาวุธสปอร์ตแร็กเก็ตซอส
อะไรไม่ใช่ลูกเทนนิสนะ
นี่นะ
โอ๊ย
ท็อปสปิน นี่
โอ๊ย
นี่
โอ๊ยตายแล้วนี่นี่
นี่แน่ ฮะหายไปแล้วบ้าจริงหายไปไหน นี่
เรียกอาวุธ สปอร์ต มายา ริบบอน อะไรอะไรอะไรโอ๊ย โอ๊ยตายแล้วนี่หายใจไม่ออก เฮ้ย
หายไปไหนแล้วเนี่ยโอ้ยน่าเจ็บใจนะ
เรียกอาวุธ สปอร์ต ดับเบิล คัสวิน
ไม่ตบซะดีๆวินโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยตบแล้วใครตบใครเนี่ย แรงฉันหายไปไหนหมดเอ้ยเพิ่มพลัง เฮ้ย โอ้ย
เป็นยังไง
ร้อนรุ่มเพิ่มพลังเพิ่มพลังเดี๋ยวนี้ นี่แน่เป็นไงเป็นไงพลังมะไฟมาแล้ว นี่แน่
เป็นไงบ้าง
ไม่เป็นไรนะ
พวกเรารวมพลังตอบโต้กันเถอะ
ไง
ได้เลย
ได้เลย
ตกลง
รวมพลังกัน
มาช่วยกันเข้ามาเลยแหมรวมพลังรวมพลังเข้ามาเข้ามาเข้ามา
ใช่
เฮ้ย
มาไฟสู้ตายนี่แน่โอ้ย
นี่ต้องเจอ powerball
โอ้ยฉันไม่ใช่ลูกบอลนะโอ้ย
เอาไป
ซ้ำต้องซ้ำนี่นี่นะนี่โอ้ย่
อย่าไอ้หลบหลบหลบ นี่แน เก่งนักเหรอว้ายตายแล้วยายบลูโอ้ยยายลิปบอลโอ้ยโอ้ย
นี่นะ เก่งได้ใช่ไหม
โอ้ยตายแล้วนักมวยเหรอเนี่ยโอ้ย
เอาไปอีกหมัดหนึ่ง
พวกเราใช้ Stargate Judgmentation กันเถอะ
ตกลง
ได้เลยตกลง
อืม
เอาเลย
พร้อมนะ
เอาละ
โอ้ยโอ้ย
Target Judgment Station
Stargate Judgment
รวมแรงใจและกายไม่เคยหวั่นไหวภัย
เย้ชนะแล้ว
ชนะแล้ว เรียบร้อย
มารีน
นายเก่งมาก
หลบหน่อยฉันจะไปดูมารีน
อ่ะเฮ้ย
มารีน
พี่พี่ยู
มารีน เดี๋ยวพี่จัดการไอ้เหรียญนั้นให้เองนะ
อย่าอย่าค่ะ มารีจะเอาชนะพลังของเหรียญนี้เอง แต่ว่าตอนนี้ พี่ยูช่วยเป็นคู่ดวลให้กับมารีนได้ไหมคะ
เอาเลยมารีน มาดูกันให้รู้ไปเลยว่าใครจะว่ายน้ำได้เร็วกว่ากัน
ดีค่ะ
อืม อืมเห็นแล้ว เห็นหมดแล้ว <laughs> เจ้าพวกนักสู้ของมนุษย์ <laughs>
อย่าโกรธมารีนะจ๊ะพี่ยู
พี่ยูจะไปโกรธคนที่เอาชนะใจตัวเองได้ทำไมกันล่ะจ๊ะ
มารีนะยอมแพ้พี่ยูหมดทั้งหัวใจเลยค่ะ
ลิเกนะมารีนะ
จะเล่นเลยไหมเดี๋ยวจะหาชุดให้
แต่ว่า
อืม
ดูสิ ฉันคงกลับมาแข่งเทนนิสอีกไม่ได้แล้วล่ะ
ฮะ
Sport Ranger
Sport Change
ใจและกายไม่เคยหวั่นไหวภัยอันตราย Sport Ranger Sport Ranger
มอนสเตอร์ตัวเนี้ย
เรารวมตัวสู้ตาย
ฉันจะตามต่อเอง
Sport Ranger Sport Ranger